สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ เบลล่าบริจาคถังออกซิเจน 30 ถัง ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด วาวาซึ้งน้ำใจนางเอกรุ่นพี่ เบลล่า ราณีขอเป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจบริจาคถังออกซิเจน 30 ถัง ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด วาวาขอบคุณแทนผู้ป่วย ซึ้งน้ำใจนางเอกรุ่นพี่ คนสวยใจบุญขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆสำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปนที่ล่าสุดค่ะ ได้ควักเงินส่วนตัวซื้อถังออกซิเจนจำนวน 30 ถัง พร้อมกับอุปกรณ์ในการต่อครบชุด มอบให้กับนักแสดงสาวรุ่นน้องวาวาณิชชาโชคประจักษ์ชัด ที่เป็นอาสาสมัครร่วมกับกลุ่มเพื่อนตั้งมูลนิธิแบงค็อกคอมมูนิตี้เฮลท์ช่วยผู้ป่วยโควิด ได้นำไปใช้ช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งวาวาก็ได้โพสต์ภาพพร้อมขอบคุณความมีน้ำใจของนางเอกรุ่นพี่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะว่า ขอบคุณพี่เบลมากๆ มากถึงมากที่สุด ที่ส่งถังออกซิเจนจำนวน 30 ถังและอุปกรณ์ในการต่อครบชุด ซึ่งตอนนี้หายากมาก และเคสเร่งด่วนที่ต้องการถังออกซิเจนเยอะมากๆ ที่ได้ทีมได้รับแจ้งและต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในทุกวัน ขอบคุณแทนผู้ป่วยทุกท่านค่ะ You are an angel ทางด้านเบลล่า ราณีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยค่ะว่า ขอเป็นกำลังใจเล็กๆ เป็นกำลังใจให้จิตอาสาทีมและผู้ป่วยทุกคนนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Instagram wawa_nc เบลล่าแคมเปญและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ